วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการคำนวณภาษีนะครับ ว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่ แล้วก็มาแนะนำทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าทำอย่างไรดีไม่ให้เสียภาษีเยอะนะครับ มารับชมกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับวันนี้มาเจอไหนกันนะครับ ผมโอ้จากเพจ PraganMan นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อยอดฮิตนะครับ เพราะว่าหัวข้อนี้นะครับมี เพื่อนหลายๆคนของผมค้นหากันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือภาษีเนี่ยเราเสียกันอย่างไรและคิดอย่างไรครับ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับผมมองว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ว่าเพิ่งทำงานใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เพิ่งต้องเสียภาษี ในไม่ช้านี้นะครับ โดยผมขออนุญาตอธิบายง่ายๆนะครับ โดยตัวภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยสามารถคำนวณได้จากเงินได้นะครับ เงินได้ก็คือเงินที่เราสามารถ ทำงานเงินเดือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ค่าตำแหน่งนะครับ หรือว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการขายต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเงินปันผลจากหุ้นนะครับ อะไรแบบนี้ก็คือจะมารวมในส่วนของเงินได้นะครับ ซึ่งพอมีเงินได้เนี่ยก่อนที่จะมาคิดภาษีต่างๆนะครับเขาต้องมาลดหย่อนกับตัวลดหย่อนภาษีก่อนนะครับ ซึ่งตัวลดหย่อนภาษีเนี่ยก็จะมีหลายหมวดมากนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ ซึ่งหลักๆที่ทุกคนต้องมีก็คือ ลดหย่อนตัวเองนะครับ พอลดหย่อนตัวเองก็มีลดหย่อนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ หรือว่าแล้วก็บางคนทำงานใช่ไหมในส่วนราชการเนี่ยก็จะมีกบขนะครับกบขที่เราส่งทุกปีทุกเดือนเนี่ยก็จะมาลดหย่อนภาษีตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นเงินประกันสังคมของฝั่งเอกชนก็ตรงนี้ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจบางคนอาจจะทำเพิ่มเข้ามานะครับว่าจะเป็นพวกประกันหรือว่าจะเป็น LTF RMF นะครับหรือว่า LTF เนี่ยก็ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น SSF แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ หรือหลายๆท่านก็อาจจะนิยมซื้อประกันกันนะครับมาลดหย่อนภาษีนะครับ ซึ่งพอมีเงินได้นะครับมาลดหย่อนกับตัวลดหย่อนภาษีนะครับ ก็จะเหลือเงินได้สุทธินะครับ ซึ่งทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้เงินรายได้เงินได้สุทธิแล้วเนี่ยครับผมแล้วก็เอามาใส่ในตารางนะครับ จะเป็นตารางอัตราภาษีของคนธรรมดานะครับผมซึ่ง ผมยกตัวอย่างอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันครับ ก็คือยิ่งคุณมีรายได้สุทธิมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งเสียภาษีมากขึ้นตามฐานภาษีนะครับ ก็คือตามขั้นบันไดนะครับ ผมจะมีลักษณะเป็นขั้นบันไดก็คือมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนตั้งแต่ไม่เสียภาษีเลย จนถึงเสียภาษีสูงสุดอยู่ที่ 35% นะครับ โดยลักษณะการเสียภาษีก็จะเสียไปทีละขั้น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 ไปเรื่อยๆนะครับ โดยในฐานแรกก็คือไม่เสียภาษีเลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติ คุณมีรายได้ระหว่าง0จนถึง 150,000ที่เป็นรายได้สุทธินะครับ หลังจากหักตัวลดหย่อนแล้วเนี่ยก็คือสรุปว่าคุณเป็นบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีรายได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนการคิดอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันครับ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้สุทธิหลังจากหักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ก็เราจะคิดไปทีละขั้นนะครับผมโดยในขั้นแรกก็คือ0จนถึง 150,000ถูกต้องไหมครับ ในส่วนนี้ก็คือเราไม่ต้องเสียภาษีนะครับผมซึ่งยังมีอีก 2 ฐานนะครับ เพราะว่า 500,000 บาทเนี่ยมันจะเข้าเท่าในฐาน 10 นะครับ เราจะต้องเสีย ฐาน 5% แล้วก็ฐาน 10% นะครับโดยระหว่าง 150,000 จนถึง 300,000 เนี่ยมันจะเป็นช่องว่างแกปช่องว่างอยู่นะครับอยู่ที่ 150,000 เอา 150,000 นี่นะครับผมไปคูณกับ 5% ก็เท่ากับว่า 7,500 นะครับซึ่งในฐานแรกต้องเสียภาษีก็คือ 7,500 บาทนะครับส่วนในฐานต่อมาก็คือรายได้ระหว่าง 300,000 จนถึง 500,000 เนี่ยเราจะต้องเสีย 200,000 คูณกับ 10% ก็คือ 20,000 บาทนะครับรวม2ก้อนตรงนี้ครับ 5% กับ 10% รวมกันนะครับก็เท่ากับ 27,500 นะครับซึ่งแสดงว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนที่มีรายได้สุทธินะครับหลังหักทุกอย่างแล้วนะครับที่ 500,000 เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณจะต้องเสียภาษี 27,500 นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้คำนวณภาษีไปแล้วครับซึ่งเราก็เสียภาษีกันเยอะพอสมควรนะครับในส่วนภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะครับ ยิ่งเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียภาษีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบขั้นบันไดเนาะซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าทำยังไงดีครับให้เราเสียภาษีให้น้อยที่สุดครับขอตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ทำตัวลดหย่อนภาษีเพิ่มครับ ตัวลดหย่อนภาษีนะครับก็มีทางเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำพวกกบขนะครับเพื่อก็ปรับเพิ่มนะครับเก็บเงินเพิ่มลดหย่อนภาษีเพิ่มนะครับหรือว่าจะทำเป็นตัวเงินที่เป็นเก็บเพื่อหุ้นนะครับพวก LTF IF ก็คือตอนนี้เปลี่ยนเป็น SSF แล้วนะครับ Super Saving Fund นะครับในส่วนนี้ก็สามารถซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีได้นะครับผมในส่วนถัดมานะครับผมขออนุญาตแนะนำแล้วกันก็คือประกันบำนาญนะครับเป็นประกันบำนาญเนี่ยเป็นลักษณะยังไงครับก็คือยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็นของกรุงไทยแอคซ่านะครับก็เป็นเก็บเงิน5ปีนะครับเขาเรียกว่า iRetire 5นะครับผม iRetire 5เนี่ยก็คือชำระเงินเก็บเงิน5ปีนะครับแล้วพอเราเก็บเงินใช่ไหมครับทุกๆปีเนี่ยที่เราเก็บนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุดก็คือ 200,000 บาทต่อปีนะครับชำระเบี้ยเนี่ย 200,000 บาทต่อปีไม่เกิน 15% ของรายได้นะครับผมที่เราสามารถซื้อได้เนาะสมมุติว่าเราซื้อได้ 200,000 เนี่ย5ปีเราก็เก็บได้ล้านหนึ่งใช่ไหมครับถ้าสมมติไอ้ 200,000 ที่ว่าเนี่ยเราก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนเลยนะครับผมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฐานภาษีนะครับผมยกตัวอย่างว่าสมมุติคุณเป็นคนที่มีฐานภาษี 20% นะครับสมมุติว่าคุณซื้อแม็กซิมัมเลยเนาะก็คือ 200,000 บาท 200,000 บาทไปคูณกับ 20% คุณจะได้กลับมาก็คือ 40,000 บาทนะครับ อันนี้ในส่วนของเรื่องการลดหย่อนภาษีเนาะข้อดีถัดมาก็คือ คุณไม่มีความเสี่ยงจากการลงทุนเลยครับไม่มีความเสี่ยงไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือจะแย่ยังไงนะครับเงินที่คุณได้เก็บมาแล้วเนี่ยไม่มีลดแน่นอนครับเพราะว่า เขาระบุไว้ในสัญญาแล้วนะครับว่าถ้าหากคุณเก็บเงินเท่านี้แล้วก็หากเอาออกปีเท่านี้เท่านี้ก็จะได้เงินตามสัญญาที่เขากำหนดเลยนะครับผม2 3ครับผมคือ ข้อดีอีกอย่างก็คือคุณสามารถจ่ายเงินเบี้ยที่คงที่ได้นะครับในส่วนข้อ3นะครับผม4ก็คือคุณมีทุนความคุ้มครองให้ด้วยนะครับก็คือข้อดีต่างๆของ iRetire 5 ของกรุงไทยแอคซ่านะครับผม iRetire 5 ของกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยจะปิดในเดือนมิถุนายน 2563 นี้แล้วนะครับเพราะว่ามีปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับจากวิกฤตโควิด -19 นะครับผมซึ่งก็เป็น ทำให้บริษัทต้องหยุดโครงการนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนลูกค้านะครับ ทำโครงการนี้เยอะมาก ผมเลยแนะนำว่าถ้าท่านใดเนี่ยมีปัญหาเรื่องภาษีหรือต้องการตัวลดหย่อนภาษีใหม่ ตัวลดหย่อนภาษีเพิ่มนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ สุดท้ายครับผมถ้าท่านใดนะครับ มีตรงไหนสงสัยเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนเนี่ย ผมยินดีเลยครับว่าจะเป็นเรื่องภาษีที่แนะนำไปในส่วนของ EP นี้ก็ได้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ผมโอ้ PraganMan ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณครับ
高みを目指して。